ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันหวยลาวพัฒนาออกนะครับเนาะวันพุธที่ 4 ตุลาคม 2566 นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของพ่อใจดีอีกเด้อครับเด้อ งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้ลง นะครับ บามางวดหนึ่ง นะครับ เพราะว่า พ่อแต้มเอามาลงย่ำในบ่เข้าจักกะเทื่อ ครับขันเทื่อบ่เอามาลงผัดเข้า นะครับ ครับเนาะครับวันจันทร์ที่ 2 ตุลาคม 66 นะครับลาวพัฒนาออก 729 862 ครับส่วนเลขล่างก็ออก 98 นะครับเนาะ ครับของพ่อใจดีเดี๋ยวพ่อแต้มจะเอาให้เบิ่งนะครับ อันเก่าเพิ่นได้ส่งมาให้ นะครับ นี่ครับ วันจันทร์ที่ 2 ตุลาคม 2566 เห็นบ่ครับ แต่ว่าเลขวินเพิ่นก็ เลข4ตัว4681เลข3ตัว681แต่ว่า2ตัวนะครับเพิ่นให้มา60เห็นบ่ครับ61 62 80 81 82เข้า62ตรงๆนะครับ งวดนี้พ่อแต้มบ่ได้เอาลงนะครับงวดที่ผ่านมา นี่ครับงวดนี้พ่อแต้มเอาลงนี่ ครับบ่เข้า <laughs> เป็นจังได๋ซินี่นี่ งวดนี้ก็สิเอามาลงอีกเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นส่งมาให้พ่อแต้มแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อแต้มจะให้เบิ่ง นะครับเขียนซะก่อนเนาะ <laughs> เขียนซะก่อน <laughs> ครับ วันพุธ ที่ 4 ตุลาคม 2566 นะครับ ชัดเจนบ่ครับ ลาวพัฒนาพ่อ ใจดีนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูด ครับบนล่างวิ่งลูด4กับ5นะครับ ขอให้เขาได้เด้องวดนี้เนาะพี่เนาะ จะได้สุกๆมันๆกันเนี่ย ครับมาเบิ่งหลัก4 4 4 2 4 6 4 7นะครับ หลัก5 5 2 5 6 57ครับก็บ่หลายหางนะครับ 6 หาง แต่ว่าพ่อใจดีเพิ่นบ่เน้นให้นะครับ บ่เน้นหลักให้หลัก4หรือหลัก5เฮาก็เอาไปเบิ่งใส่กันหลายๆอาจารย์เบิ่งเนาะครับเนาะ ไปเปรียบเทียบใส่กันนำ นะครับ พ่อใจดี นะครับ วันพุธที่ 4 ตุลาคม 66 ลาวพัฒนาพ่อใจดี บ่ครับ 4 กับ 5ครับก็มี 42 46 47 52 56 57นะครับ เอาขอให้เขาได้เด้องวดนี้พ่อใจดีเอ้ย พอเตรียมเอามาลงยามใดบ่เข้า คันบ่เอามาลงเข้า นะครับ นี่ครับ อยู่เทิงนี่ พ่อใจดีนะครับเนาะวันพุธที่ 4 ตุลาคม 66นั่นบ่ครับ บนล่าง 42 46 47 52 56 57นะครับ อันนี้เพิ่นส่งมาให้พ่อเตรียม นี่ครับ มางวดที่ผ่านมาเข้า 62งวดที่ผ่านมา เห็นบ่ครับนี่60 61 62 80 81 82เข้า62ตรงๆเลย นะครับเนาะ ครับเอาวันนี้ก็ขอให้เขาปังๆเด้อพอใจดีเอ้ย <laughs> FC จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาวันพุธที่ 4 ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนาพ่อใจดีเนาะครับเนาะบนล่างวิ่งรูด 4 กับ 5 ครับ จับคู่ 42 46 47 52 56 57 นะครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอให้เขาปังๆในเด้องวดนี้ นะครับเนาะเลขกับบ่หลายหางเนาะครับเนาะ ครับ เอาเขามาแล้วก็จะลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม